สวัสดีครับผมต่อจากช่อง Drone Info นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาActivate แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กับตัว Caddx Vista เนี่ย หรือบางคนก็เรียก Air Unit Lite นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เพิ่งประกอบเสร็จ อันนี้เป็นลำ 2.5 นิ้วพอดีจำได้ว่าผมยังไม่เคยทำคลิป วิธีการ Activate หรือว่าอัปเกรดตัว Caddx Vista เลย อันนี้ประกอบเสร็จปุ๊บก็เลยยังไม่ได้ใส่สายดักเข้าไป ก็เลยมาลองทำคลิปวิธีการอัปเดตก่อน คือจริงๆตอนเราซื้ออุปกรณ์ของ DJI มาทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวแว่นหรือตัว รีโมทหรือตัว Air Unit นะเราต้อง Activate แล้วก็อัปเกรดให้เวอร์ชันตรงกันก่อนมันจะทำงานด้วยกันได้นะครับ นี้เดี๋ยวก่อนที่ จะ เสียบสาย USB จ่ายไฟอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวซอฟต์แวร์ก่อนครับ ว่าใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหน โอเคตัวซอฟต์แวร์ เราดาวน์โหลดได้ที่หน้า dji.com นะครับแต่ว่า เพื่อนๆบางคนอาจจะหาไม่เจอเพราะว่า DJI มันจะมีตัวที่เป็น FPV กับตัวที่ไม่ใช่ FPV นะ เราวิธีการง่ายๆเราเข้า dji.com แล้วก็ /fpv ครับ นี่ฮะ /fpv เข้าไปด้วย โอเคถ้าเข้ามาแล้วเห็นหน้าตาเป็น Air Unit อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแสดงว่าใช่แหละก็ไปที่ดาวน์โหลดได้เลย จริงจริงๆเป็นวิธีสังเกตอะไรก็คือตัวซอฟต์แวร์มันจะมีวงเล็บข้างหลังเนี่ย จะเป็น DJI Assistant 2 ในวงเล็บ DJI FPV Series เนี่ย ใครใช้ Mac ก็โหลดตัวนี้นะใครใช้ Windows ก็โหลดฝั่งนี้ โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยมันต้องมีลงทะเบียนต้องมีกรอกอีเมล address ใส่ password อะไรพวกนี้ด้วยซึ่งขั้นตอนตรงนี้ ผมขอข้ามไปครับเพื่อนๆไปทำเองได้นะครับ หลังจากที่เรา ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเราเรียกขึ้นมามันก็จะให้เราล็อกอิน มีหน้าล็อกอินนะฮะแต่นี้ผมล็อกอินเข้าไปแล้วล่ะ หลังจากนั้น เราก็ไปจ่ายไฟเข้ากับอุปกรณ์ตัวของเราแล้วก็เสียบสาย USB โอเคเดี๋ยวเอาแว่นก่อนก็ได้อันนี้เป็นแว่น DJI Goggles เป็นเวอร์ชัน2นะครับ เวอร์ชัน2แบตมันจะเป็นอย่างนี้ วิธีการเปิดก็คือกด2ครั้งฮะกดครั้งแรกครั้งหนึ่ง ครั้งที่2กดค้างให้ไฟมันวิ่งขึ้นจนครบทุกดวงเนี้ย แล้วตัวแว่นมันก็จะได้ยินเสียงพัดลมแล้วฮะตอนนี้ แว่นก็จะติดขึ้นมาฮะ โอเค อันนี้ตัวแว่น ช่อง USB อยู่ฝั่งนี้นะฮะ เราเดี๋ยวหาสาย USB กันUSB เสียบ โอเค นี้ที่แว่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมตัดภาพกลับไปดูให้ที่หน้าจอนะครับพอเราเสียบแว่นเข้าไปเนี่ยมันก็จะ ขึ้นตัวนี้มาแล้วนี่ DJI FPV Goggles V2 นะครับนี่ โอเค ทีนี้กลับมาที่ตัว Caddx Vista บ้างนะครับ Caddx Vista ก็ต้องจ่ายไฟเข้า เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้า โอ้ลืมไปนิดนึงคือพอดีผมประกอบไปแล้วขี้เกียจไขมอเตอร์ออก คือตัวนี้มันเป็นบอร์ด Keys นะครับ Keys All in One แล้วก็เป็นลำเล็กๆด้วย ตรงขั้วนี้มันเสียบ ที่ผมเจอปัญหาคือมันติดมอเตอร์นะ ยังเสียบไม่ได้ เนี่ยมันติด มอเตอร์งั้นเพื่อนๆก็ต้องคือถ้าเล่น FPV นะครับผมแนะนำไปหาพวกอุปกรณ์ อย่างเงี้ย พวกแปลงเป็นไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ L bracket หรืออะไรสักอย่างอะ USB แบบมันเป็นตัว L อะเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมลองใช้ตัวเล็กนี้ก็ได้ ก็คือเสียบเข้าไปเพื่อให้ เราเสียบสายได้เนี่ย โอเค เสร็จแล้วก็ จ่ายไฟ จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ มีไฟติดแล้ว โอเค กลับไปดูที่หน้าจอ คอม เดี๋ยวรอแป๊บนึงตอนนี้ยังไม่ขึ้นมานี่ขึ้นมาแล้ว Air Unit ทีนี้ ตัวแว่นเนี่ยผม activate ไปแล้ว แต่วิธีการเหมือนกัน เดี๋ยวผมทำตัว Air Unit ให้ดูนี่ฮะมันเห็นไหมมันเขียนว่า ชื่อที่เป็นทางน่าจะเรียกว่าเป็นทางการได้ไหม ก็คือมันเรียกเนี่ย DJI FPV Air Unit Lite Caddx Vista นะครับพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้ activate เพื่อนๆก็กด activate เลย ที่แว่นก็ทำเหมือนกัน แล้วก็ allow access ตรงนี้นะ ก็ใส่ account ของเราลงไป เพื่อที่มันจะลิงก์อุปกรณ์พวกนี้เข้ากับ account ของเรานะครับกด confirm your account ก็อ่านทั้งหมดตรงนี้นะฮะ แล้วก็มากด next โอเคนะครับ อ่านทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มากด confirm ก็จะเริ่ม activate แล้ว ขึ้น activating โอเค ตอนนี้ activate เรียบร้อย complete นี้เดี๋ยวไปดูเวอร์ชันนะครับ อันนี้มันจะเป็น แบบสอบถามนะ เราข้ามไปก่อนก็ได้ อันนี้บังเอิญว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่อยู่แล้ว ผมเลยไม่ได้อัปเดตให้ดูนะคือซื้อมามันเป็นเวอร์ชัน ล่าสุดอยู่แล้วอะ แต่ถ้าอยากลองอัพดูอะถ้าเกิดเพื่อนๆเจอมันเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วมีให้อัพก็กดตรงนี้ ส่วนไอ้คำว่า refresh นี่คือ เวอร์ชันเดิมนี่แหละ แต่อยากอัพเข้าไปอีกรอบนึงอ่ะผมลองกดดู แล้วกด start update ทีนี้ไอ้ขั้นตอนเนี้ยที่สำคัญก็คือ เพื่อนๆต้องหาพัดลมมาเป่านะตัว Air Unit นะฮะอย่างนี้เพื่อนๆหลายคนที่เล่นแล้วก็จะทราบนะครับว่า ตอนอัปเดตเนี่ยหรือตอนใช้งานเนี่ยมันร้อนมาก เพื่อนตอนที่มันอัปเดตอยู่เนี่ยมันอาจจะอัปเดตไม่สำเร็จฮะถ้าเพื่อนไม่ได้หาพัดลมมาเป่าครับ อันนั้นเพื่อนต้องหาพัดลมมาเป่าให้มันเย็นนะฮะ แบบนี้นะฮะ จ่อไว้นะครับ แล้วก็รอให้มันอัปเดตจนเสร็จครับ นี่ฮะมันจะมีคำเตือนด้วยฮะบอกว่าให้หลีกเลี่ยงที่จะสัมผัสตัว Air Unit ในขณะที่ทำการอัปเดตครับเพราะว่ามันจะร้อนมาก นี่ผมก็เอาพัดลมเป่าไว้จ่อไว้ตลอดเลย โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ 100% ก็ ตัว Air Unit เราก็ใช้ได้แล้วครับ โอเคก็วิธีการ Activate แล้วก็อัปเดตก็มีเท่านี้นะครับง่ายๆ เดี๋ยวก็น่าจะคลิปถัดไปก็น่าจะยังเกี่ยวกับตัว Air Unit อยู่นะยังไงเพื่อนๆสนใจก็ กด ติดตามได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ